ก็มาถึงแล้วนะครับ จุด ตั้งของปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นบ้านตาบูมเอง ซึ่งเป็นบ้านไม้อายุค่อนข้างเก่าแก่นะครับ โดยขออนุญาตตาช็อกในการวาง camping คืนนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เอามาก็มีไฟ camping เครื่องย่างนะครับ แล้วก็มีอาหาร ซึ่งเพื่อนๆกับแม่ก็ได้ทำอยู่นะครับ นะฮะ ส่วนจุดกางเต็นท์วันนี้เรามาอยู่กันที่หาดนางกำนะครับ ธรรมชาติ ค่อนข้างจะ ดีมากนะครับ ยามเย็นมีคนพายเรือ คายักอยู่ด้านไกลๆด้วยนะครับ ตรงนู้นสุดนู้นเลยนะฮะ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันนะจุดนี้ ไปดู หญ้า นะครับบรรยากาศ ยามเย็นวันนี้ ของหาดนางกำอยู่กับบูมเอง โอเค เดี๋ยวก็ตั้งของกันนะครับ เดี๋ยวเซตพื้นที่การจัด ปาร์ตี้ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกสั้นๆให้ดูนะครับผม วันนี้มาทำอะไรกัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดปาร์ตี้ครับ
ปาร์ตี้อะไรกัน
ปาร์ตี้ช่างภาพสายหื่นมา meeting ช่างภาพกันครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่
เอาอะไรมาจากนครบ้าง
เอาอาหารสดมาครับ เอาแต่อาหารมานะ
คืนนี้คิดว่าฝนจะตกไหม
วันนี้อากาศดีมากครับ โชคดีมาก ผมปักตะไคร้ไว้แล้ว
ปัตตะไคร้
ใช่
น้ำนองแน่นอน
น้ำนอง น้ำไม่นองครับ วันนี้ฝนหยุด
ขอดูลิ้นหน่อยได้ไหม
ลิ้นเป็นฝ้าอยู่ครับ พอดีใช้งานเยอะลิ้นชาอยู่
เห็นชา
ใช่
คืนนี้ชาไหม
คืนนี้น่าไม่แน่50-50ถ้าฝนตกก็น่าจะชา อาจจะลิ้นพันไปเลยก็ได้ ครับผม
ไปไหนมาครับ
สวัสดีครับ
เตรียมของเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
นี่นะฮะมาดูสองคนนี้กางเต็นท์กัน มือใหม่ ที่ไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนนี่ ไหวไหม ฮะ
ฮะ
อยู่กับช่างภาพนะ BJ Big John นะครับแล้วก็ไข่นิวจากหาดใหญ่ ไข่นิวนอนไหนไข่นิว
ไปแล้วไปแล้วนอนเดี๋ยวทำให้ เบาๆเบาๆเดี๋ยวขาด
นี่ จะรอดไม่รอดนะครับ
ต้องการขึ้นก่อน เดี๋ยวหลุด ใจเย็นใจเย็นกลางเต็นท์นะ
มาดูนะฮะสัมภาษณ์ น้องออยที่จะกางเต็นท์กันนะครับ อันนี้มือ professional เลยใช่ไหม โอ้ยไปเต็นท์ลายทหารด้วย
เฮ้ยไอ้นี่หายจังวะ ไอ้นี่หายว่ะ
ขาถังเลยเหรอ
อุ้ยไอ้นี่ใหญ่จัง อันนี้ต้องปวดเลยตรงนี้แบบนี้
เออใหญ่ดีนะอันนี้
นั้นแบบสองอันอันนั้นก็ของ
ใช่เราสั่งมาพร้อมกันจาก Shopee อันนี้เต็นท์จาก Shopee นะครับส่วนอันนี้เต็นท์จาก บิ๊กซีโลตัสจำไม่ได้แล้ว โอ้ใหญ่มาก
มันไม่มีดีล็อกเลย
นอนไหนเนี่ย
นอนกลางดินกินกลางทราย
เอ้ยขี้หมาขี้หมา
อร่อยมากครับ ปาร์ตี้เดือน 10กันครับ
โอ้ปาร์ตี้เดือน 10กับไข่นิวกัน อันนี้เต็นท์นี้ทำไมเนี่ยฮะ
มันผูกตาย
ใครผูกตายไว้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเต็นท์ใครอ่ะ
นั่นสิเต็นท์ของนายต้นรู้สึกว่าอันนี้
ตัดแล้วนะ
ตัดเลย
ดูหน้าคนตัดก่อนครับ มีหลักฐาน
นี่ใครเนี่ย
แม่ครัวแม่ครัวนะ เด็ก
โอ้
เด็กเอ็นสั่ง import มาจากละโนด2 คนเลย
อ๋อนี่ made in มาจากมันละโนดเลยเนี่ย
แถวไหนอ่ะ
เต็นท์อยู่แถวไหนนะ
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดนางกำนะครับ พวกเรามา meeting ช่างภาพในทีมกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอาใครน้ำมันดามออย ตอนนี้เรากำลังเตรียมเต็นท์นะครับเพิ่งเสร็จกันนะครับ ตอนนี้เมนูอาหาร เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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 
สวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อมาจากไหนครับหน้าเหนื่อย
มาจาก เกาะสมุย
ๆสมุยไปทำอะไรเกาะสมุยมาครับ
ไป meeting มาครับ
วันนี้มากี่คนเนี่ย
มาสองคนครับ
เอาแล้วเมีย
ไม่เหรอเดินทางมาอยู่
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า
หลังจากที่ได้กินมาสักพักแล้วครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แต่ละคนกันนะครับว่า รู้สึกยังไงบ้างที่มาปาร์ตี้กันในวันนี้ เริ่มกันที่จอเลยก่อนแล้วกัน รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยที่มาได้ปาร์ตี้วันนี้
บรรยากาศดีมากครับ ชิลๆครับสบาย meeting ช่างภาพสายเอินกันครับ
รอจังช่วงนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เป็นเหตุไหม <laughs> หยอกหยอกหยอกผ่าตัดเข่าครับผ่าตัดเข่า
ประดัดคอครับไปสัมภาษณ์มาดาม เป็นรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาปาร์ตี้
รู้สึก หายเหนื่อยค่ะ ได้เจอเพื่อน
ช่วงนี้โสดไหม
ๆโสดจ้ะ
โสด มิดแกถูกขา
อะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีครับ คุณ นัทเกษตรสัมภาษณ์หน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มา
อร่อยครับ
ฮะ อะไรอร่อย
เนื้อวัว
หืม
เนื้อวัว
อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ม.1
พัดโอ้ยโอ้ยมือสั่น มีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีครับ
ต่อไปดี นี่นะครับไปสัมภาษณ์อาจารย์นิวนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะพาเด็ก หน้าตาที่ไม่เรารู้จักมาด้วย
น้องสาวครับ
เดี๋ยวแสงไม่ได้แสงไม่ได้เอามุมนี้ดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก เฉยๆครับ เฉยๆมาก
ทำไมตาลอยๆจังอะ
อะไรนะ
ทำไมตาลอยจัง
ร้อนนะขับรถมาวันนี้ร้อนมาก รถแอร์รั่วครับวันนี้ต้อง
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากครับ คืนนี้เดี๋ยวเราจะนั่งชมพระอาทิตย์ตกเอ้ยไม่ใช่ มองดวงจันทร์กันแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
เรียกน้องสาวมาสัมภาษณ์หน่อย
น้องสาว น้องครับน้อง
แบบเหมือนกำลังคุยกับเด็กป.1 อยู่
น้องสาว เฮ้ย เฮ้ย เขาเล่นตัวน้องสาวเล่นตัว
ตัวอะไร
คลิปนี้ตัดด้วยนะ
อะ
คลิปนี้ตัดออกด้วยนะ
สัมภาษณ์แม่ครัวหน่อย เจ๊เล็กคนเดิมนะครับเจ๊เล็กนางกำรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มา
อร่อยมากกับของฟรี
อะ
อร่อยมากของฟรี
วันนี้กินเครื่องดื่มอะไร
นี่ไง
น้ำสีทอง
น้ำจะกลัว น้ำจะกลัว
สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ตาหน่อยสวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของบ้านวันนี้ต้องขอบคุณมากที่ให้เราได้มาดื่มด่ำอิ่มหนำสำราญกันนะครับ
ทันไง จะกินไก่เหรอนี่อยู่ตรงนี้สองร่อง
สวัสดีครับผู้ช่วยร้านต้นเวดดิ้งสตูดิโอนะครับเอาถือไม้ก่อนถือไม้
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
สดชื่นมันยืนปากเหวครับ
โสดไหมช่วงนี้
โสดมากครับผม
โสดมากนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งวาร์ปไว้ตรงนี้นะ
โอเคครับผม
ครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็ไปกินกันต่อนะครับ ก็ถ้าเมาแล้วก็น่าจะปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ <laughs> มาสัมภาษณ์อีกคนนึงนะครับมาเอาถือไม้ถือไม้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่
สวัสดีครับ
ปาร์ตี้วันนี้
โอเคนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันเลยนะครับ
เหนื่อยมากไหมครับ
นิดหน่อยครับ
ทำงานเมียใช้หมดใช่ไหม
นิดหน่อยเมียใช้หมด
ต้องทำอย่างไร ให้มีคุณ
ครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปนะครับสำหรับภาพบรรยากาศ นะฮะสำหรับผมคืนนี้ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BOOMz Channel นะครับ จะอัปเดต บล็อกเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ